ขอต้อนรับเข้าสู่ LAZLO และขอต้อนรับเข้าสู่ Dead Rails Game Pass มีบวก5 story แล้วก็ปืน เขาบอกว่าเกมนี้ FC ขอมาใน Discord ของผมนะ นี่เล่น Rainbow Six นี่เอาไปทิ้งไหนจัดมาดิ ไอพี่เกมเป็นยังไงวะโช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 ะเกมนี้ค่อนข้างงง เอา item มาวางตรงนี้เพื่อขาย เฮ้ยเกมนี้ผมว่ามาแล้วว่ะ เงินแยกเหรอตรงไหนมีอะไรบ้างเนี่ยโอ้20 125แล้วก็ปืน35โอ้ผมมีอยู่20 บาทเฮ้ยเดี๋ยวรออ้ายก่อนนี่
Yes, sir.
อ๋อเราต้องซื้อเชื้อเพลิงมาใส่เหรออ๋อ อะไรเนี่ย ดูไว้ I have CPU เฮ้ยบักนี่คนไทยนะ อ้าว อ้าวคือมันถอยหลังได้ปะคือหรือว่าต้องรอเดินมาท่านผู้ชมเฮ้ยอะไรอ่ะ กระบองเพชรเหรอหรือแต่กระบองเพชรมันรูปร่างหน้าตางั้นเหรอ นี่ไงโอ้ยอ๋ออุ้ยเดี๋ยวซอมบี้เหรอต้องเอาซอมบี้มาเผาอ๋อมันมีจุดจบป่ะเนี่ยหรือว่าแบบใครไกลสุด ได้แค่ไหนได้โอ้ เฮ้ย อ๋ออย่าบอกนะมันบอสอ่ะ คือเราไม่ควรไปแหย่มใช่ไหม ไอ้ที่ตามมา sheriff อุ๊ยตรงนี้น่าจะมีปืนว่ะ คนดู เราอยากไปเช็คมากเลยแต่ว่าที่เล่นมาอ้าว คือต้องหยุดมันอะ ฮัลโหลเพื่อน อ้าว โอ้ อ้าวเอา Made in Heaven อ้าวอ้าวมืดละ สวัสดีดวงจันทร์ อ๋อค่อนข้างที่จะมืดเนี่ยท่านผู้ชมเห็นปะแวะไหม โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ย go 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 <laughs> โอ้โหสี่ตัวแล้วพี่เบิ้ม อ๋อเฮียวแน่ เฮ้ย เฮ้ย มันจะถึงเมืองแล้ว เอาดิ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 เอาตายอ้าวได้อ้าวเก็บดิ เดี๋ยวเราได้ศพมาท่านผู้ชม นี่ไงเก็บเลย เฮ้ยมีอีกตัว นี่ใช้บั๊กเลย ตายไหม แต่ไม่ตาย โอ้โห โอ้โหจะตาย น่าจะตายละโอเคตายละ อยู่ไหนวะอ๋อโอเคอยู่นี่เอ้ยมันลากได้ใช่ปะอันสโตปุ๊บแล้วก็ลากมาแล้วก็เผา โอเคได้อันนี้มานิดนึงโอเค อ๋อมันก็เหมือนรถเพราะว่ามันมีคนขับได้อะไรอย่างงี้โอเค คุณนี้เขาเอาตัวรอดว่ะ แต่เราก็ต้องแวะเนี่ย แวะไปซื้อของดิผมจะตายว่ะผมยังไม่อยากตายผมรักษากัน Bandage อะใช่ไหมมันต้องใช้ bandage ในการนี้ใช่ไหม10โอ้โห F เฮ้ยรอก่อนรอก่อนใจเย็นไอ้ <laughs> โอเคใช้ยังไงวะ drag E อ๋อนี่ไง อ๋อโอเค โอเคก็พอเพิ่มอยู่นิดนึงอะนะถ้าพี่ไม่ขับฉันจะขับมานะมันล็อกหน้าจอเลยท่านผู้ชม โอเคผมขับมาได้10 กิโลเมตรแล้วตอนนี้ อุ้ยมองไม่เห็นอะไรเลยว่ะ เพื่อนตกหรืออะไรอะเราไม่ได้สังเกตเลยนะคนขับมันเป็นอย่างนี้นี่เอง เฮ้ยเอาว่ะเอารอว่ะเราจะโดนกระสุนสักโป้งป้างมาวะ เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยตาย เราชนมันได้นี่ อู้ อันเนี้ยสิหน้าแวะ โอ้โหกูว่าแล้วไม่น่าโดดเลย เพื่อน เอาสุนะ เฮ้ยเกมมันวิ่งไม่ได้นะเราก็สำรวจได้นะเราก็แข็งแกร่งอยู่นะแต่เลือดเพื่อนเราไม่แข็งแกร่งเลย เพื่อนจะมองเทงกันหมดละ <laughs> ขี่เต็มรถเลยเฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวเราแทงเอง ฮึบ เฮ้ย ซิกแซกซิกแซก เจ็บอยู่ไหมเนี่ย อ้าวก็ไม่น่าโดดเลยท่านผู้ชมอ้าวโห อุ้ย ว้าว อุ้ยมีเชื้อเพลิงด้วยอีกฝั่งหนึ่งมี bandage เอาไว้ชุบเพื่อน เอาเพื่อนแตกเหรอ <laughs> เฮ้ยมันลากเพื่อนไปได้ด้วยท่านผู้ชม <laughs> ยังไงแล้วก็ชุบเพื่อนโอเคเกิดใหม่อ๋อชิวชิวชิว เราอยากแวะว่ะเพื่อนเราอยากรู้ว่ามันคืออะไร มืดตึ๊บตื้อเลยวะ อุ้ย <laughs> ยังกระดังผีเลย เฮ้ยตกใจผีเลยบอกอะ อุ้ยอุ้ย ช่วยด้วยช่วยด้วย เอา ฮะฮะทำไมเพื่อนเกิดใหม่อะ เฮ้ยถึงแล้ว แล้วก็เอา bandage ชุบเพื่อนไง โอเค กิโลที่20ว่ะท่านผู้ชม Pick up E แล้วก็ revive <laughs> ชุบ ศพ โอ้โหเฮ้ยโอเคยืนดีๆเพื่อนเอาซอมบี้ลากไป อ่าฮะ มันบอกว่าซอมบี้สามารถทำอะไรได้ด้วยนะท่านผู้ชม ซากศพแล้วก็อันนี้เป็น โอเค เราไม่มีตังค์นะเราไม่ได้แวะไหนเลยไงตังค์หมดอะไหนเราจะไปได้ไกลสักแค่ไหนแวะยังเพื่อนอันนี้เพื่อนเนี่ยแวะยังเนี่ย อ๋อมันเป็นซอมบี้เหรอนึกว่าอย่างอื่น ที่ซอมบี้ผ่านกัน โอ้ย โอเคน่าตายแล้วมั้ง โอเคเรียบร้อยอ้าวไอ้นี่ยังไม่ตายเอ้ยกาน้ำเก็บ เอามานี่ซอมบี้ผมได้กาน้ำมาท่านผู้ชมเอาไปขายน่าจะได้ราคาดีมั้ง ไอ้นี่มันมีค้อนมันน่าจะแรงกว่า อุ้ยชิบหาย เสียดายมากเลย มันยังวิ่งตามผมมาท่านผู้ชม เอาไงดีวะอะไรอะข้างหน้าอะไรอะข้างหน้าก็บอสเหรอ อ้าวมาดิขอชนหน่อย มาเลี้ยงตายหมดมันผมว่า ไอ้พวกนี้มันน่ากลัวมันเป็น werewolf กลายพันธุ์อะ เพื่อนยังไม่ออกเพื่อนยังมีความหวังว่าเรายังจะไปช่วยอะไรเงี้ย มาสิแน่จริงเข้ามา โอ้ ชุบทุกคน200 Robux เอ้ยเกมนี้มันขี้กิน Robux จังวะ
ไม่เอา
แล้วก็
เดี๋ยวไปซื้อดิ
ไม่มีตังค์
กล้องลากฐานเข้าไปวางในเชื้อเพลิงดิ เย้เราจะไปกันยังเราไม่ได้ทำอะไรนะใช่ไหม
โอเคไหม เดี๋ยว
เออ
ซื้อถ่านเพิ่มกัน
พี่ไม่อยากเป็นคนขับเลยอะเพราะว่าเป็นคนขับอันนี้มันจะหันไปไม่ได้เท่าไหร่อย่าโดดนะกล้องอย่าโดดนะมันไม่ได้ตามตัวเรานะ เฮ้ยเฮ้ย
เออ
บ้านบ้านบ้านนะอย่าลืมจอดบ้านนะพี่อยากแวะบ้าน
เออซ้ายหรือขวา
จอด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 
พอจอดจอดจอด เลยแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
นี่เลยขโมยเลย
โอ้โหเร็วจัด
เออ
ไอ้นี่ขโมยไม้เลยรวยแล้วกูอุ้ยมีม้าด้วย
คนเรา
เผลอ
รู้เปล่าเกมนี้มันขี่ม้าด้วยนะกล้องแต่เราต้องไปซื้ออานมาเห็นปะ
ๆใช่เหรอ
เออ
<clears throat>
แต่ขอไปดูม้าหน่อยดิ
ผมจองม้าดำ
จับมันจับได้ไหมเหรอ
เดี๋ยวผมตีโค้งเดี๋ยวผมตีโค้งเดี๋ยวผมตีโค้ง
โอเคโอเค
ไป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 เฮ้ยเจ็บ
โอ้ย ได้แล้วได้แล้วตัวนึงได้แล้วตัวนึง
เฮ้ยเฮ้ยตามมาด้วยนะ
<laughs> จับมา
เฮ้ยเดี๋ยวอีกตัวอีกตัวอีกตัวเดี๋ยว
ตอนมาเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโอเค เฮ้ย
เก้าอี้ตกว่ะ
<laughs>
อะไรอ่ะ
กดกดแซดมานิ่งเลย
<laughs> เอามานี่
อ๋อเออมัน
โอ้ยเฮ้ย
อ๋อนี่ไงไอ้กล้องนั่งได้เออ
อ๋อไอ้กดแซดแล้วมันเหมือนเอาของสติ๊กไว้กับรถนะอืม
เออ
อ๋อ โอเค รู้ละ
ทำไม บัตรมูลนะ
ไม่รู้
ไม่รู้อีเวนต์เปล่า
มัน
เฮ้ยเก่งมากกูอ่ะ
เอ้ากูไม่ได้เก็บนะ
หมาป่าร่อนหอนเรื่อง
โอ้โหมากูหาย
เออนั่นสลอสลอสลอ
เฮ้ย
เฮ้ยกล้อง
เอ้ย
คอมบอย
ถืออาวุธถืออาวุธถืออาวุธ กล้องมันโหดนะมึง
เฮ้ยเฮียโหดนะวะ
รอนะรอนะรอนะ ผมกำลังไปผมกำลังไปผมกำลังไปได้เปล่า
เออช่วยกันช่วยกัน
แวมไพร์แวมไพร์แวมไพร์
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วต้องอุ้ย ต้องไปที่อื่นแล้วปะ
เฮ้ยแบบโอ้ยแวมไพร์เต็มเลย
โอเคตายพอดี
เราต้องไปแล้วปะเพราะว่าเหมือนว่าแวมไพร์จะมาล่าเราตลอดเลยถ้าเราไม่ออกจากโซนเนี่ย
ไปเก็บไม่ได้วะ
ไม่รู้ว่าข้างในมันคืออะไรอ่ะ
ได้ไป
เฮ้ยแวมไพร์แวมไพร์เดี๋ยวขอเก็บแวมไพร์ก่อนน่าจะขายได้
แล้วซอมบี้
เก็บซากไปเก็บซากไป
แล้วซอมบี้ตัวหนึ่งกูหายไปไหนวะ
น่าอยู่นั่นอ่ะอยู่ข้างๆรถอ่ะ เฮ้ยแวมไพร์มาอีกแล้ว
ไปไปไปเรื่อง
ไปแป๊บนึงพี่เอาซอมบี้ก่อน
เฮ้วเฮ้ว
เฮ้ยฆ่าดิ
หายไปไหนวะ
นี่ตายนี่มันตายแล้ว
เรื่องเดี๋ยวตายนะ
เก็บเลยกล้องเก็บเลยกล้องถือถุงแล้วกด
เดี๋ยวเก็บ
F เอ้ยเอาเรียบร้อยโอเคโอเคนั่นแวะ
เอเช้าละครับ มีตัวสอง
ซอมบี้ซอมบี้กล้องซอมบี้อย่าเพิ่ง อย่าใกล้มันมาก เอ๊แก้วแก้วแก้ว
ผมเก็บศพละ
อุ้ยหู เก็บเลยเก็บเลยนี่ รวยแล้ว
แล้วเราจะดูในกระเป๋าได้ไงวะ
เราดูไม่ได้อะไรล่าสุดมาแบบเรียงกันเลยแล้วก็เอาออกมาอะไรเงี้ยมันก็จะเรียงกันเลยเออแล้วก็มีพวกแบบว่าพวกมีค่าหัวด้วยนะกล้องเห็นปะมึงเห็นตรงนั้นเล็กๆปะ
แป๊บนึงฮิวก่อน ฮิวไงอะเนี่ยอันนี้คืออะไรอะ
อะไรมันจะมีขึ้นอยู่เนี่ยบอกว่าอ๋อของมีมูลค่าน่าจะขายได้เก็บไว้ก่อน
เฮ้ยหมู่บ้าน
ไม่แวะไม่แวะไม่แวะ
ทำไมวะ
โอ้โหมึงดูดิ
น่าจะรวยเลยนะ
<laughs> น่าจะรวยแล้วเราก็น่าจะตายนะ
ก็ล่อมาทีละตัวดิ
เราไม่
เอาบ้านใกล้ๆเดี๋ยวเอาบ้านใกล้ๆเดี๋ยว
มีปืน
เราก็ล่อมาทีละตัวดิ
เฮ้ยจริงปะเนี่ยคือมันตีแรงไงแล้วกูไม่รู้ว่ามันจะเดลุมอ่ะของในบ้านจะมีเยอะป่าวะ
เรื่องผมเก็บศพไม่ได้เหรอ
ค่อยๆเดินนะ
อุ้ยไอ้ในบ้านยังมีอีกกล้อง
ในบ้าน
ระวังระวัง
ตีอยู่ตีอยู่
อ๋อ
มันสะดุดเส้นทองแดง
ละลากมาทีละตัวจะสะดวกกว่า
ของเต็มแล้วอ่ะเนี่ยเก็บแล้วครบแล้ว
เก็บของยากจังวะ
พี่ยองแม่งหน้าที่พรีเซนเตอร์อะ
อ๋อ PVE
แน่นอน
ของเต็มแล้ว
เออพืชปะทะซอมบี้ของแท้เลยน่ะ
แค่เห็นซอมบี้ก็โกรธละ
สองตัวพี่ยองเดี๋ยวลากได้สามตัวสามตัว
3 ตัว3 ตัว 4ตัว
ตีแล้วถอยเอาตีแล้วถอยเอา
ใช่ แต่เองโดนตีอยู่
ผมโดนอยู่ผมโดนอยู่ เฮ้ยมันลอยอย่างเดียวคือเลือดปลอม
ก็ออกรีเลือดไง
อุ้ยกล้อง shotgun 50
มาตีตาย
มันขายไม่ได้นะอย่างเช่นพี่มีไอ้นี่พี่ก็จะเอานี่ขาย ได้ 5
โอ้โหซอมบี้เต็มตัวกูเลย
กูโดนอะไรวะ อุ้ย
ถ้านั้นโมโลทอฟเก็บกัน
เอ้าแลกตังค์มันไม่ได้ทันทีนะต้องกดเก็บตังค์นะ
อ้าว
ถ้าต้อง
และ
แล้วตัง
เก็บตังค์
อะไรเนี่ย
กูหาย
หมาเหรอ เออนี่หมาป่านะ
หมาป่าเราทอน
เฮ้ยแวมไพร์
แล้วมันกัดพี่เมื่อกี้โคตรเจ็บเลย
เอาหมามาดูเดี๋ยวเอามา
อ่ะ
ขายหมา
<laughs>
เฮียค้าหมา
<laughs> ได้ปะ
เวียดนาม
ได้ปะ
ไม่ได้
ไม่ได้
โอ้ยเอาไปเผาเลย
อะ
ผีเกิดแล้วนะ
อ่า
อีกแล้วเหรอจันเสื้อจันแดงอีกแล้วเหรอ อุ้ยพี่เป๋ง
แต่อยากได้ปืนอ่ะ
15 บาท15 บาท 15
15 บาท
ไอ้
บาท
15 บาท 15 บาท
เหี้ย
ล้มเหรอล้มต้องซ้ำ
15บาท
สิบ15 Robux
อุ้ยหายตัว
15 บาท
ทำตัวอย่างเป็นดีโอหายตัวมาอยู่หลังได้ What the fuck
อ๋อเวลาเอาชี้มันจะบอกอยู่ว่าใช้ทำอะไรได้
Help me please แวมไพร์มันลุมพี่อีกตัวหนึ่งนัด
เนี่ยอันนี้ได้แค่ฟูลฮะ
ช่วยพี่ด้วย
เดี๋ยวเนาะ
อยู่ไหนอะ
จำไม่ได้ว่ามาโผล่ใส่ใครสักคน
มาอยู่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ทำอะไรได้บ้าง
เฮ้ย มีอีกแล้ว ช่วย
เฮ้ยพี่อย่าตายพี่อย่าตาย
ด้วยกูจะตายกูจะตาย
เฮ้ย
ไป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 ไม่เอาไม่เอาเฮ้ยพ่อตาปืนต่อไปไปไป
เดี๋ยวมันจะมานะ
เล่นโรบอก ไปไปพี่ยองพี่ยองกลับกันเดี๋ยวเอาศพนี้ไปเผาเถอะ
แป๊บ
พี่
นึงพี่ซื้อลูกซองพี่ว่าลูกซองพี่หาย
โอ้ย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 
พี่ยอง ล้มหมาล้มหมาน้องล้มหมาน้องล้มหมาน้อง
พี่กำลังไปพี่กำลังไป
กด E กด E กด E
อี อ้าว
วางวางวาง
อีโอเค
วางเฉยๆแล้วกด E
ได้แล้วมึงโดนกู อุ้ย
กดนะ
อะไรอะ
กล้องแบบกล้องถ่ายรูปอะอุ้ยทำไมพระจันทร์ใหญ่จัง
ฟูมูลฟูมูล
เอ้ยเดี๋ยวระวังมนุษย์หมาป่านะแวะไอ้นี่
ต้อง
เอาเชื้อเพลิงมีซอมบี้สองตัว
โอเค
มีข้างหลังพี่เอง
อุ้ย
มี yes king
ระวังระวังระวัง
โอ้ยตัวใหญ่ยัง มันตายละ
ตายแล้วเหรอ
มันสปอมมาเรื่อยๆมันสปอมมาเรื่อยๆไม่แวะไม่แวะกล้องไม่แวะไม่แวะ มันโหดมันตีโคตรแรงเลย
มันก็หนีดิ
เอ นะ
เฮ้ยจอดรอพี่หน่อย
มันกลายเป็นศพมันกลายเป็นศพมันโดนรถชนมันโดนรถชนไปไปขับต่อขับต่อขับต่อ โอเค
โอเคไปไปเลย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 
ข้างบนมีหนึ่งตัว
อู้
อ่าโดนชนนี่
นี่ไงให้อีกนัดเลย
จอนี่เหอะ
ไม่จอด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 ดูมันวิ่งตามดิ
แล้วน้ำมันเราอ่ะ น้ำมันเราหมดอ่ะนะ
เดี๋ยวค่อยเรื่องเรามีของอย่างอื่นอยู่
เรายังมีอย่างอื่นอยู่ ยังไงก็ไม่จอดไอ้นี่แน่นอนนะกล้อง
บี้โดนขังคุกด้วย ระวังนะพี่ตรงนั้นหน้าต่างแตก
ได้อยู่มั้ง
เอ้ยมีกระสุนอยู่24
หนึ่ง รอยนั่นคืออะไรอะนัท
อ๋อมันคือไอ้กระสุนไง
เฮ้ยกระสุนป้อมปืนเอ้ยพี่ขอ
มีกระสุนอะไรเนี่ยกระสุนชักกัน 24อัน
สวย
<laughs> ซาก
อุ้ย 20
เฮ้ยขายได้อะไรอ่ะ
เฮียรวยเลย
ขายไม่ได้ฮะน้ำมันงูอยู่
เฮ้ยหรือว่าแวะดีวะตรงนั้นน่าแวะไหมกล้องเฮ้ยไม่ได้ไม่แวะไม่
ถ้า ใช่
เฮ้ย
แวะปืนเยอะปืนเยอะไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอ้ยโอ้ย
หลบหลบ
<laughs>
หลบหลบหลบเว้งเว้งเว้ง <laughs> ล่าค่าหัว <laughs> เนี่ยโดนล่าเลย
เราต้องล่าแบบว่าแบบมันอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยถ้าอยู่เยอะหุ่นลูกกระสุนนะ
พี่
อ้าว <laughs> กูโดนอะไรวะ
เอ พี่มีแบนเดดปะ
ไม่มีอ่ะ
มันชุบได้เหรอ
โอ้ โอ้ตาย เอ้า
เฮ้ยเอ้ยไฟไหม้
เอเค
<laughs> ไฟไหม้ไฟไหม้
เอ้า เฮ้ยมันบอกว่า Anti Fire อ่ะมันหาว่าพี่โปรแล้ว
อะไรพี่
speed พี่ขึ้น711อ่ะเซเว่นอีเลฟเว่นเหรอ
แล้วเอาพี่ไปดิ
<laughs> มันดึงอยู่ลากศพ
เห็นศพพี่ปะเห็นศพพี่ปะ
ศพพี่เองเหรอ
เออ
ไม่นะ
โอ้แล้วเกมมันบั๊กไงมันนึกว่าพี่โปร